วันนี้ค่ะบุลการีมีการเปิดตัวแคมเปญใหม่นะคะสำหรับปี 2022 ค่ะ โดยมีนะคะคุณ Zendaya คุณ Anne Hathaway ค่ะ น้องลิซ่า แล้วก็คุณเปรียงกาโจปานะคะ เป็น 4 หญิงทรงพลังของบุลการีในปีนี้ค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะมีชื่อว่า Unexpected Wonder นะคะ ปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดคิดค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยบุลการีค่ะมีการปล่อยคลิปนะคะของคุณ Zendaya กับคุณ Anne Hathaway ออกมาก่อนนะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆค่ะทำออกมาได้ดูดีนะคะ ดูขลังตามสไตล์ของบุลการีค่ะ และเมื่อดูคลิปนี้นะคะแบบละเอียดค่ะ ก็จะพบว่าทั้งสองสาวนะคะ ได้มีการถ่ายทำงานกันที่Villa miani นะคะ ที่โรมอิตาลีที่เดียวกันกับน้องลิซ่าด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม แล้วคลิปของน้องลิซ่านะหายไปไหนนะคะ ยังไม่เห็นบุลการีค่ะนำออกมาปล่อยเลยนะคะ แต่ถ่ายทำที่เดียวกันแน่นอนค่ะ หรือว่าลิซ่าค่ะจะมาคู่กันกับคุณเปรียงคาโจปานะคะ ซึ่งก็เป็น ambassador ของบุลการีอีกคนนั่นเองนะคะ ดูจากพื้นหลังค่ะที่ Elle สิงคโปร์ค่ะ มีการปล่อยออกมานะคะ ภาพของคุณเปรียงกาโจปาค่ะ ก็ถ่ายทำงานนะคะที่Villa miani เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าค่ะคงจะต้องตามติดรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าคลิปของน้องลิซ่าค่ะ จะถูกปล่อยออกมาตอนไหนนะคะ และจะมาแบบแพ็คคู่ด้วยหรือเปล่า ตอนนี้ค่ะก็ดูของคุณ Zendaya กับของคุณ Anne Hathaway นะคะ เป็น guideline ไปพลางๆก่อนแล้วกันนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้แบบเต็มๆนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube ของทางบุลการีนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นภาพค่ะที่ทางบุลการีค่ะ ปล่อยภาพของน้องลิซ่าออกมานะคะลิซ่าเธอก็ดูเท่มากๆเลยเนาะใส่เครื่องประดับนะคะไม่มากค่ะ แต่ว่าดูเท่ดูเก๋ค่ะ ตามสไตล์ของไอดอลนั่นแหละค่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆมาฝากนะคะ จับตารอดูงานของน้องลิซ่าค่ะ ที่กำลังจะออกมานะคะ กับทางบุลการีกันนะคะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า